เดี๋ยวหาจังหวะวนเข้าเมือง
ตลอดอยู่
ค่อยเรา
ตลอดหน้าคุกตลอดหน้าคุกมึงไปเข้าเมืองไปเข้าเมือง
ตลอดหน้าคุกตลอดหน้าคุกไปเข้าเมือง
มึงวิ่งไปทางเส้นกากินังได้ปะ
โดนไล่วะ
สัตว์ออกแล้วสัตว์ออกมาแล้ว
ที่ไหน
หน้าคุกเนี่ย
ทางไหนทางหน้าคุกเลยใช่ปะ
ถ้าใช่เพื่อนเพื่อนกำลังลากกลับไป
กำลังกลับไปกับพี่มี
ตำรวจต้องเมืองบึ้มเลย
เห็นแล้ว ไปเส้น
อะไรวะเราเราได้อุ้มยี่สิบสองเคสเหรอวะ
มึงมึงมึงวนไปขวาสุดได้ปะของเมืองอ่ะไปซ้ายสุดอ่ะเส้นแลนแลน
ไม่หายไปหมดวะ
ทางได้ปะตอนนี้เขาดับ
ตลอดเยอะมากที่ไฟเก่าตลอดเยอะมากเพื่อน
ต้องสติ๊กกับเพื่อนมันเนี่ย
จะเกมหนึ่ง ตลอดห้าคัน
สติ๊กยากอะดิ
คนเดียว
ใช่
กูกับไอ้ดิ๊กโดนตำรวจไล่อยู่เด็บอลส้มบอลส้มสองคัน
พี่เอาข้าวไปกินหน่อยไหมพี่ปอแล้วไป
เออ
โอเคแป๊บนึง
รถไหลรถไหล
แต่พวกกูปืนสามสี่กระบอก
เปล่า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 
เดี๋ยวให้ขยับรถก่อน กระเป๋า สี่สามแปด
แจ้งแจ้งอีกทีนึงแจ้งอีกทีนึงเนี่ย
อีกหนึ่งนาทีแบบนั้น
ทอมโพทอมเส้นโพทอม
โอเปียมไปถึงโพทอมแล้วเหรอ
เออ เขากู้เพื่อนโคตรเยอะไอ้เหี้ยแบบกู้เพื่อนออกอะ ไม่เยอะอาเด็กก็รอดแล้วหนึ่งอะมันขับกู้เพื่อนแบบพังเลยไอ้เหี้ย
ใคร
อาเด็กอะ
อ๋อเอก เราไล่ไม่ได้ใช่ป่ะคันนั้นอะ
ไม่ไปทันไป
ฮอฮอในเมืองฮอในเมือง
กูเจอรถ
โคโคไอ้
ใครเจอเขาเจออะไรไหมวะ
จะไม่รู้ใช่เปล่า
จีเตยว่าจีเตย
อ่าจี
ตำรวจในเมืองมีนะ
มีตำรวจในเมืองนะเพื่อนแจ้งมา มันก็อยู่ฝั่งยึกเยื้อบ้านดูไว้อะ
ผมกำลังไปจีเตยนะ
เรื่องเขาไปซ่อมรถ
เพราะว่า position ไม่ดีเลย โพซิ position ที่ fight มันเป็นแบบแม่งเป็นเนินกับข้างล่างกับเนินฝั่งเขาอะไรเงี้ย ซึ่งแบบ ไอ้เหี้ยแบบเราไปเล่นตรงกลางแต่ให้มานั่งแบบพะวงบนเขาตลอดแม่งไม่ได้อะไอ้เหี้ยคุยกันแบบบนเขาเอาศพมาไว้แม่งก็แบบเหมือนโดนเอาเรื่อยๆอะ แบบพูดยากว่ะไอ้เหี้ย
จีดิ
ใกล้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 
เออ position เล่นโคตรแย่แบบ position เหี้ยจัดนะครับพี่นะ
ไม่ช่วยกูได้ปะตำรวจคันเดียวเนี่ย จะตกไปแล้วตำรวจอ่ะ
อยู่ไหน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 
เขา
ตอนนี้ต้องไปทางไหนตอนนี้มาจาก
เกมซีด
ปั๊มปาเทน่าเหรอ
ใช่ใช่
เอาเลย
ห้าทุ่มสามห้า
ได้ได้ครับเราเข้าไป
กำลังลงไปทางเอ่อ บ้านดูไว้ออกซ้าย
เขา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 สับเขาสับบอกแล้ว ตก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  ป๋าตำรวจตกตำรวจตกสองเลย
ซ่อมไม่เสร็จด้วย
ป้าออกได้ป้าต้น ได้ไม่ไป
ไม่ได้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 
ชั่นมา
ไฟเราตอนนี้ไออยู่ในไฟเรา
รอยิงสวน ครับให้
ยางแต่
เฮ้ยไอวิชั่นไล่กูตรงบ้านสกอต
ปาปาปา
ยางกูแตกหนึ่ง
ตอนนี้กูอยู่โฮมโปร
ขับไปโฮมโปรบ้านสกอตก็คือบ้านบ้านบ้านเก่าเราบ้านสิบเจ็ดเราอะ
ทางขวา
สิบเจ็ดบ้านสิบเจ็ด
โดนโดนโดนอะไร
ที่ไหนวะ
บ้านเก่าเราบ้านบ้านบ้านแพทก่อนนะเนี่ย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ทางสองยางหลัง
มามาตู้ประชาชนได้ปะ
ตู้ประชาชนตู้ประชาชน
ย้อนไปทางบ้านเทน่าย้อนให้ย้อนให้บ้านเทน่าบ้านเทน่า
ตำรวจตายสองคนสองคนนะ
เทน่า
เขาได้พูดมาเหมือนกันกูแตกสองยางหลังรีบมาหน่อยรีบมาเทน่า
ปั๊มตรงปั๊มตรงปั๊ม
ปั๊ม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 ขับได้อยู่
เลนสวนเลนสวนเลนสวน
ยางแตกยางเขาแตกยางเขาแตกเขาหยิบเหยียบมาเลนสวนบ้านเทน่าอยู่ตรงอยู่อยู่ตรงเหนือปั๊มไม่เขาหลุดไกลนะหลุดไกล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้สู้สู้
ไม่น่าตาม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 ผมให้ยางแตกเขาหนีไปละ ยางเขาแตกวิชั่นใช่มาเทน่าเดี๋ยวตาใช้เอง เอาไปซ่อม
เขาหน้าได้ในเมืองเว้ย
บอกไว้
เมืองเขาอะอย่าเข้าเมืองนะ
เรียมซ่อมเลยเรียมเรียมเรียมกูตามหลังอยู่
ซ่อมเลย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 เพื่อนตามหลังอยู่
ไอ้เรียมไหนเรียมเรียม
นี่นี่ได้แล้วโอเคแล้วโอเคตู้ประชาชนโอเคแล้ว
ไอ้ใหม่กูกูซ่อมไหม
ตามอยู่ผมตามอยู่พี่ซ่อมเลยพี่ซ่อม
ตามเลยกูซ่อม
ให้ไปช่วยไหมให้ไปช่วยไหม
แลบเล็กแลบเล็ก
กล่องซ่อมเหลืออันเดียวอ่ะเรียบ
ก็ดี
หมดแล้วเนี่ย
บอกเลย
สี่สามแปดสี่สามแปด
มีมีมี
ผมหมดแล้วนะ
ตำรวจตายล่าสุดอยู่เส้นวัว
เอาเปล่ามีกี่กล่องอ่ะ
มีสองมีสอง
สองกล่องฮอมา
รอรอ
กำลังกำลังไปทางขุดแล้วฟ้าแล้ว
ฮอแท็กกู
ไม่หอ
ตู้ชา
ไปเลยไปเลยไปเลย
ลงน้ำ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ลงยังลงยัง
ยังยัง
ว่าเจอมันอีกอะ
ไหนแล้ว
เล่นพอได้อยู่มั้งเฮ้ยฮอไม่ได้แท็กกูต่อนะ ตรงนั้นมีอะไรไหมกูอยู่ใกล้อยู่นะ
พี่พี่ก๊อตเกกูขับมาตามอยู่
แสดงว่าเขาน่าเล่นคู่กันนะเว้ยฮอฮอฮอแท็กอยู่นะ น่าเล่นคู่วิชั่น
เขาทำอะไรเราไม่ได้เลย น่าจะยิงยาง
อยู่งั้นแหละอืม
ไอ้กูกูไม่อยากเข้าในเมืองนะกูกูไม่อยากเข้าในเมืองนะไอ้ไอ้ชาติเปลี่ยนใหม่กลุ่มใหญ่ไปแลชพูไปแลชพู
ฮอตั้งอยู่นะอู่เก่า
ตำรวจเยอะเหรอ
ไปทางหลอม กลุ่มใหญ่แลนด์ชมพู ฮอลแลนด์ฟ้าเขาแบบเงียบ อาเด็กก็เมื่อกี้ดูไม่ทัน
ไอเรียกมึงอยู่ใกล้กูมึงอยู่ตรงไหนอะ
ยังโดนแท็กอยู่ตรงหลอม
ตรงไหนตรง
ไอหลังมุนหอยมุนหอยมุนหอย มันขึ้นไม้แล้วมาบน
จีได้ปะ
ไม่กูแต่ยังไม่โดนอะไรนะแค่โดนฮอนะ
อ่าโอเคโอเคโดนแค่ฮอเหรอ
เออคันเดียวเลยลำเดียว รู้ว่าขับออกนอกเมืองมีตำรวจดัก ตำรวจดัก
เอายิงยางไว้
ยิงโดนไหมไม่รู้ไง
ยิงไปก่อนยิงไปก่อน ยิง
ไม่โดน
เจอ เขาบอกว่า ใครใครใครยิงเขา
ต้องเล็งที่ไหนวะเล็งไฟเหรอวะ
ไอ้ใหม่อยู่ไหน
ต้องเล็งขอบ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เหี้ย ฮึบเอาใหม่ ปั๊บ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 
ไอ้ตรงกูตรงที่เติมน้ำมันข้าง
อยู่หลังโรงพยาบาลแล้วตอนนี้ โอ้
เหี้ยดับเพลิงดับเพลิงดับ
โรงพยาบาลยังอยู่ตำรวจตามสองคันฮอหนึ่งลำ
เพิ่มมาข้างไหนพี่
ฮอสองลำแล้วตามกูในเมือง พี่ต่อกูใหญ่กูใหญ่กูใหญ่ตรงไหนนะพี่ต่อ
อยู่อยู่ที่กดงานใหม่
เจอวิชั่นเจอวิชั่น
ตำรวจเยอะมากเลยนะ จะเกมละสี่อย่าง
ไหนไหนอยู่ไหน
แต่แล้วโดนนะ
กดงานใหม่อ่ะ
ขับออกไปแล้วขับออกไปแล้ว
อันไฮเวย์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 
ลงล่างคันนึงพี่ต่อกูไปไหนเทรดได้ป่าวะ พี่ต่อ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
วิชั่นได้ไหม
อยู่ไหนอยู่ไหนตรงไหนตรงไหน
เสาไว้ชนเสา เจ็บ
ชนแตกนะไม่ได้นะเรียม
เออไม่น่าได้วะ
กดจีให้เดี๋ยวกดจีให้
ลงรู
ตามมาตามมา
กดได้กดละ
ต้องวิ่งละ
ไปจีรูไปไปไปจีที่รู
พร้อมพร้อม
เดี๋ยวกูเล่นเลยกูเล่นเลยกูเล่นเลย
ลงลง
ยิงไว้
บนไฮเวย์
สวยสวยสวย
เป็นตอนนี้มันไปแดนฟ้าไปแดนฟ้าไปแดนฟ้า
โชคดีบร
นะกูสองศพอ่ะ
ไปซ่อมไอ้เจอไอเด็กไอเด็กอุโมงค์ซาเวียตึกลุง
เออแป๊บนึง
กูเสียสองศพนะ
กูสู้เลยกูสู้เลยกูสู้เลย
มาเคลียร์กันดู
โอ้ตามกูสุดนอ
เกมอ่ะ
โทษ
หมาดิหมาหมาหมาดิ
ยิงละอย่างยากนะวะเว้ยยังไม่โดนไอ้เหี้ย
ไปไหนมา
ได้ลงได้ทัน
งอกจัง
ใส่ไปเลยพี่
ต้องมา
กดจีทีนึงปะไอ้เนี่ยกดจีเนี่ย
กดจีทีนึงได้ปะ
ขึ้นขึ้น
จีนี้กลุ่มใหญ่ไปจีนี้
เจอกูเจอกูเจอไอ้เล็ก
ข้างบนรถเพื่อนข้างล่างข้างบนสะพานปะ
ข้างล่าง
ข้างล่างข้างล่าง
กำลังไปกำลังสวยไปอีกศูนย์จุดเจ็ด
DK เป็นอันนี้ปะชิงเก้าอี้ใช่ไหม DK เป็นชิงเก้าอี้ใช่ไหมเอ่ย
ลงไปใหม่ลงไปเวล่าลงไปเวล่า
เก้าอี้
ไปเวล่า
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ไอ้
เอาดาวเอาดาว
จะได้ทำให้เหมือนกัน
อย่าลืมรถรถครับ
ยางแม่งอย่างเล็กแล้วตูมก็บอกว่าวู้
ใช่แล้ว
เหี้ย
หนูเคยเจอ
โอเคเบบี้ขอเอาคนตัวเนาะโอเคติดยาโอเคเราเรียกกระเป๋าอะไรเอ่ย
หนึ่งสองศูนย์เก้าครับ
หนึ่งสองศูนย์เก้าเนาะวันนี้ DK ติดกับ xenxei โอเคหนึ่งรีเวลและส่งตัวจ้ะ
วัดเลยวัดเลยแล้วตกแล้วตกแล้วกูวัดแล้วไอ้เนวลงเนวเนวเนวลง
เกมนะเสียสองคน
กูเกมกูเกมกูเกมนะ
เดี๋ยวงั้น
มามามาตรงบ้านมามาตรงบ้านบ้านโตได้ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เป็นคนคบกูได้ปะ
ฮัลโหล
แล้วพอแล้วป่ะ
แล้วมันเกมมันสองสี่สี่คนนะ
จีนได้ปะอยู่นี่กันเยอะมาจีนได้ปะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
มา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 
โอ้ยโคตรไกลเลยควาย
ตกตกตกไอ้ตก
ไปจีหมายไปจีหมายไปเร็ว
ออกไปไอ้ออกไปทางทางประตูข้างหน้าเจอก
ดอะไรวะโอ้ยกด E ชิบหายแล้วกดแล้วด้วยเฮียเราก็ไม่เล่นมินิเกมอย่างนานโอ้เว้ยวิกฤตละโดนเพื่อนด่าไปเลยกู
ไม่ได้อยู่ใต้สวนสนุก
มานะมานะมานะเอาหน่อยนะเอาหน่อยนะเอาหน่อยนะอุ้ยข้างไฟมาก่อนไม่มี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 โหอันนี้ชิวไปหนึ่งอะว่าอย่างชิวอะอย่างชิวอะปั้นให้อะ
หัวเข้าหัว
สุดยอดเก่ง
หมายกูต้องโยกไปซ่อมนะกูต้องไปซ่อมนะ
แป๊บนึงนะ
อันที่อันที่ข้างหน้าข้างหน้ามึงอะ
ได้รถแล้วได้รถแล้ว
เอ้าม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 า
เล่นไหนไหม
เอาเรื่องกูซ่อมกูซ่อมอยู่ซ่อมอยู่
เฮ้ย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 อยู่หลังคาเว้ย
ผมไม่เหมือนไม่เห็นคนข้างในเลย
นี่ไง
ไหนอ่ะ
ตาบอดไปดิเฮ้ย
กูอยู่กูอยู่ตรงสวนสนุกกูอยู่กูอยู่กูอยู่
อ่ะมาจากไหน
มาจากไหนวะ
เอ้าไม่เห็นกูจริงมั้ย
เห็นแต่ว่ามันเหมือนมันตกลงมาจะเสร็จยัง
ใครอ่ะ
ของสนุกวะกูมากูมาอีกกูมาอีกสองคนมาแล้ว
ไหนยุ่งไหนยุ่งไหน
รถสี่
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
เออป้ากดจีหน่อยได้ปะ
แทงกันมาคน
เขาหน้าเขาหน้าคนขับเขาหน้าคนขับ
โอ้แทงสองค่ะ
ทางหัวโค้งจุดสิบอ่ะที่จุดสิบบ่อย
ทำไมรีบไปรีบไปรีบไปในวอลต้องการความช่วยเหลือด่วน
เฮ้ยต้องแทงกูดิ
ๆแทงไหมเนี่ย
ไม่ต้อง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 
หลบดิหลบดิ
ไหนจ๊บ
ๆไปอยู่ก็ทางไปแลนฟ้าทางไปแลนฟ้าทางทางทางไอ้นี่โพท็อปเทียที่แพ็คที่แพ็ค
อยู่
ไอ้เหี้ยตำรวจไม่งอย่างเยอะอะไอ้สัตว์ยางกูไม่โดนไอ้กรวกเอ้ย
ไอ้คุณสีแดง
ไอ้นี่คุณ
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าอยู่ที่ขายผลไม้รวม
ไอ้ตกนี้
โดนอะตอก
เดินติดเหี้ยอะไรวะอย่าไปไหนเดินติด
เว้ยใครต้องบอกเพื่อนใครที่ต้องรีบมาซ้อนเพื่อนอ่ะ
กูกูต้องรีบเผารถก่อนตอนเนี้ยกูอยู่กันสี่คนเลยพรมแดงสองคันรูคันกูคันเนี่ยตอนเนี้ย
มีเงินกันปะ
ไม่มีอ่ะ
ไอ้ข้างหน้าข้างหน้าไปทางบ้านเก่าเราไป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 
เฮ้ยกู
กลับบ้านเมือง
อยู่ทางไอ้นี่นะนี่แต่บ้านเก่าเราบ้านกาเซียส
นี่โดนตำรวจจับใช่ไหม
กูกูจะวัดกับไอไอเด็กไอเด็กโดนนั้น
ตำรวจนับเลย
ไหนเติ้ล
เอาเรา
ตรงไหนตรงไหน
อ่างัดร้านงัดร้าน
ร้านไหน
ริม
งัดร้านริมเลงงัดร้านริมเลงไอเอ็กแตกยางหนึ่งแล้ว
ไปครับนึง
เดี๋ยวพี่วิ่งทำไม
ได้อยู่บ้านเขาเขาอยู่หน้าบ้านเขา
ไอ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 ฟินไอฟินต้อง
ไปทาง
มาซ้อน
ปั๊มดีจี
พรมแดงเราอ่ะต้องมาซ้อนกูคนหนึ่งนะเว้ยกู
ไปทางบ้านไปทางบ้านซิกซิก
ไม่เดี๋ยว
บ้านซิกซิก
กูตอนนี้กูอยู่ที่กดงานใหม่
เอาหน้าบ้านเขาตอนนี้
ขอความช่วยเหลือ
ตรงปั๊ม
ไอ้โลกจะแดงเมืองบนเลยโทรหาโลได้พี่มันโดนเลยเดี๋ยวช่วยทัน
โรเล็กเหรอหรือโรนิน
โรนินโรนินโรนินบอกมันขับมาใกล้ๆบ้านอะ
ขอแจ้งต่อตอนนี้อยู่ไหน
อุโมงค์อุโมงค์ อยู่นะน่าเป็นพี่ก๊อตไอรถกูพลิกว่ะแป๊บนึงเออเขาเขาเรียกเขาจีเหล็กเขาเขาเรียกค่ายทหารกูต้องซ่อมรถว่ะ
กูดักให้กูดักให้นะกูดักให้นะค่ายทหารนะกูกูกูดักกูดักทางโค้งบ้านกากินังนะ
รับปะ
ไม่มีเบอร์มัน
เย้ย
ต้องซ่อมรถนะอังอุ้มสองศพด้วย
กูรออาจจะต้องรอช่วยโลนะแล้วก็ช่วยคนอื่นที่กดจีแดงอะรอมันมันเกมแล้วมั้งนี่ก็ตายหาแล้วเนี่ย
จะหาซ่อมในจีเหล็กว่ะกูว่า
โยมโยมโยมไหนมันโยม
ตอนนี้กูอยู่บ้านกากินัง
เออกูได้มาส่งมาเจอห่อเลยปะ
ไอ้ดิ๊ก
ว่าไงพี่
อยู่กับไอโลปะ
รอแล้วแต่โลไม่รู้ว่าโดนตลอจับไปยัง
คุณต้องต้องตำรวจกันใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเค
เราห่อกันตอนไหนวะเคกู
หายสามห้ามันมันหายมันหายสามห้าไม่เหรอหรือถ้าเซตใหม่ก็ห้าห้า
ไอ้ไอ้ฟินมามาเจอกูที่บ้านบ้านบ้านโทนี่ได้ปะ
เออ
เล่นอยู่บ้านโทนี่ใช่ปะ
ตอนนี้มึงเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราขับครบสอง
พี่ลองอ่านหลักใช่ไหมนะ
ตอนนี้เรากูไหลบนเขาแล้วมัน
ตอนนี้ได้บอลมีใครยังอุ้มอยู่ปะหรือแค่กูละ
ผมไม่ได้อุ้มแล้ว
กูกูกูไม่ได้กูไม่ได้อุ้มแต่แรก
ไอ้เขตอะ
อุ้มอยู่สองศพอุ้มสองศพ
งั้นงั้นตอนเนี้ยเรวอลมึงต้องไปหาครบเพื่อนเว้ยไม่งั้นมึงแบบไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
ไม่ใคร
ก็ต้องดูดักแชทว่าเพื่อนอยู่โซนไหน
มากเลยว่ะเฮียกูงงว่ะกลุ่มใหญ่กูน้อย
ใครที่เป็นพรมแดง
ไม่น่าน้อยจับกลุ่มใหญ่ดิ
คิดถึงเป็นบางวัน
ใครที่เป็นพรมแดงมาเอาศพกูไปไหม
มึงไม่อยู่กับที่ไงมันจะมาได้ไงล่ะ
ผมแรงชมพูผมผมสิบกว่ารอบแล้วเนี่ย
หรือหรือหรือจะให้กูไปเอาศพไปต้นเนาะ
แลนชมพู
แดงว่าไอ้เหี้ยกลุ่มใหญ่แล้วอะ
โดด
เอาศพกูปะเล่นกูเล่นกับเพื่อนดีกว่าปะ
มาจะก่อกูเหลือ
ได้นะเว้ยเอาศพให้เอาศพให้ผมแดงมันชัวร์กว่าปะวะพูดในมุมอะ
เหลือแค่ยี่สิบกว่านาทีแล้วเว้ยกูมา
จะขึ้นเมืองบนหรือกลุ่มใหญ่ตอนนี้อยู่ไหน
กูขอไปเติมส่วนก่อนได้ปะล่ะครับ
ชมพูเลย
แลนชม
พู
เติ้ลเติ้ลดึงไปก่อน
เออไม่เพื่อนอยู่แลนชมพูใช่ปะ
ใช่ใช่แลนชมพู
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปเอากระสุนในรถกันหมดละ
แม่งเลี้ยวไปจังหวะเจองัดร้านพอดีเบรกเลย
เออแม่งพาหมุนคนเขาตะเลิดกันให้หมด
แต่เราแต่ภาพเราอะไม่เห็นว่าเขายืนนิ่งนะคนที่เราชนอะ
ลอยเขาปิ้วกันให้ควักเลย
เลี้ยวเลี้ยวซ้ายมาวัดโซนนะเอฟ
โอ้ย
กลุ่มใหญ่แลนชมพูนะกลุ่มใหญ่ที่แลนชมพูนะผ่านได้นะ
สักอีกเหลือสักสิบห้าทีสิบนาทีไปเมืองบนได้ปะ
เติ้ลเติ้ลอยู่ไหนเติ้ล
กูอยู่แลนด์ชมพูแล้วเพื่อนกูมาหาเพื่อน
กูขับไปกูขับไปกูกำลังหยิบของกูกำลังขับ
เนี่ยกูอยู่ เอ๊ะต่อมามาโคกูเอาในตู้แดงครับ
ได้
เติ้ลเอามาให้ฟินอุ้มหมดเลยไหม
มาได้ได้หมดเลยได้หมดเลยมาเอาเลย
ไอ้อะเป็นต่อ
ได้ได้ได้
จอดจอดล้อหน้าจุดจุดกดงานใหม่ ตามมาอยู่ปะ
ไม่ตามกูไปเอาศพก่อนอยู่
โอเคโอเคไม่ไม่เป็นไร
กูกูกูอยู่เขาที่กดกดงานใหม่เนี่ย
เฮ้ยกูอยู่แลนด์ชมพูกูอยู่แลนด์ชมพู
เติ้ลขึ้นมาหา
วนอยู่แถวแลนด์ชมพูนะกูวนอยู่แถวแถว
มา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 จุดงานใหม่ได้ไหมจะซ่อมรถด้วย
จุดงานใหม่จุด
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว จุดเขา
ที่ที่ที่กดจุดเลยใช่ไหม
ไว้บูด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 
เติมน้ำมันกับซ่อมรถ
มันจะมีรูออกแล้วแกง ลอง
ถือถือรอหน่อย
ไม่รู้ละ ถือไว้
สวยมากม่วงแฟง
ครับผม
เตยเจออะไรวะเฮียมีใครอยู่ใกล้ปะ
ไปขับวนๆแถวนี้กันนะได้นะต้องไปเติม
ให้กูขับไปหาเตยไหม
เออกูว่าเราไป ไปคุกด้วยไอ้กลุ่มใหญ่ไปคุกไป พาเลยซ้าย
คุกไป